วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการคำนวณดอกเบี้ยทบต้นครับโดยใช้แอปพลิเคชันนะครับในการช่วยคำนวณครับถ้าเป็นฝั่ง Android จะชื่อ Financial Calculator นะครับตามรูปนี้เลยครับแต่ถ้าเป็นของ iOS เนี่ยจะเป็นชื่อ Easy Financial Calculator ครับพอเปิดแอปพลิเคชันเข้ามานะครับขั้นตอนแรกเลยครับให้กดไปที่ ที วี เอ็ม Calculator ครับเข้ามาถึงเสร็จปุ๊บเห็นหลาย ๆ บรรทัดไม่ต้องงงนะครับเริ่มจากบรรทัดบนสุดเลยครับคือ present value หรือว่าเงินต้นของเราครับถ้าสมมติเราเริ่มเก็บเงินใหม่ ๆ เลยแล้วให้เรากรอกศูนย์ไว้เลยนะครับเพราะว่าเราเริ่มจากศูนย์เนาะบรรทัดต่อมานะครับคือ payment payment หมายความว่าเราเนี่ยเก็บเงินปีละเท่าไหร่เข้าไปนะครับสมมติว่าเราคิดว่าจะเก็บเงินเดือนละ พัน นะครับเราต้องเอาคูณ สิบสอง ก่อนให้มันกลายเป็น หมื่นสองพัน บาทนะครับเพราะว่าเราต้องกรอกไปเป็นเงินเก็บต่อปีครับต่อไปนะครับ future value ให้เว้นไว้ก่อนครับเพราะว่ามันเป็นอันที่เราต้องการหาส่วน annual rate นะครับคือเปอร์เซ็นต์ของผลตอบแทนครับถ้าสมมติเราเก็บเงินตรงๆเลยเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็นศูนย์ครับ period นะครับ period เนี่ยก็คือจำนวนปีที่เราเก็บเงินครับสมมุติว่าถ้าเราเก็บเงิน สามสิบ ปีก็คือกรอกเข้าไป สามสิบ นะครับกรอกทุกอย่างเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เรากด เอฟ วี นะครับตรงบรรทัดของ future value ครับผมเพื่อทำการหาค่านะครับว่าเราเก็บเงินได้เท่าไหร่ ในกรณีนี้ครับมันทำให้เราได้เงินทั้งหมด สามแสนหกหมื่น บาทครับแต่ถ้าสมมติเราเอาไปลงทุนสมมุติว่าลงทุนทองแล้วกันเนาะทองเนี่ยสมมติผลตอบแทนอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับเรากรอก annual rate เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ใหม่แล้วเรากด เอฟ วี ใหม่อีกรอบครับเงินจาก สามแสนหกหมื่น จะดีดเป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทครับอันนี้คือวิธีการคำนวณดอกเบี้ยทบต้นครับผมเพื่อลองเช็คความเข้าใจนะครับลองแคปโจทย์ข้อนี้ไปลองทำดูนะครับแล้วก็ส่งคำตอบเข้ามาครับเดี๋ยวผมมาเฉลยอีกทีครับผม